สวัสดีครับทุกคน ในโลกของ Dandadan มีทั้งเอเลี่ยนและวิญญาณร้ายที่น่ากลัว แต่พลังที่แท้จริงของเรื่องนี้กลับซ่อนอยู่ในมิตรภาพ ระหว่างอายาเสะและโอคารุน อะไรที่ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนนี้พิเศษจนกลายเป็นจุดเด่นที่แฟนๆหลงรัก มาร่วมค้นหาคำตอบกัน อนิเมะโชเน็นหลายเรื่องมักมีผู้ถูกเลือกเป็นตัวเอกที่ต้องทำภารกิจสำคัญเช่นทำให้คำทำนายเป็นจริงหรือปราบปีศาจร้าย แต่ในเรื่อง Dandadan กลับฉีกกฎเดิมๆ โดยให้ความสำคัญกับมิตรภาพระหว่างสองตัวละครหลักนั่นคืออายาเสะโมโมะเด็กสาวผู้มีพลังจิตและเคนทาคาคุระหรือโอคารุน เด็กหนุ่มขี้อายที่โดนวิญญาณสิง แม้การพบกันของพวกเขาจะไม่ได้ราบรื่น แต่ความสัมพันธ์ของอายาเสะและโอคารุนที่ค่อยๆเติบโตขึ้นนั้นกลายเป็นหัวใจสำคัญของเรื่องพวกเขาไม่เพียงแค่สนับสนุนกัน แต่ยังสนุกกับการอยู่ด้วยกันแบ่งปันความสนใจและแซวกันไปมา ดันดาดันจึงไม่ใช่อนิเมะแนวโชเน็นที่มุ่งไปที่การต่อสู้หรือโชคชะตาเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงมิตรภาพและความผูกพันที่ทำให้เรื่องนี้มีเสน่ห์เฉพาะตัว อายาเสะกับโอคารุนพบกันครั้งแรก เมื่ออายาเสะเข้าช่วยโอคารุนจากการถูกรังแก แม้จะไม่เคยรู้จักกันมาก่อน หลังจากนั้นโอคารุนพยายามเข้าไปคุยกับเธอเรื่องมนุษย์ต่างดาว แต่อายาเสะไม่เชื่อในเรื่องนั้นเพราะเธอเชื่อในเรื่องผีแทน การโต้เถียงระหว่างความเชื่อก็เริ่มขึ้น โอคารุนยืนกรานว่ามนุษย์ต่างดาวมีอยู่จริง ในขณะที่อายาเสะมั่นใจว่าผีมีจริง ทั้งสองดื้อรั้นจนท้าทายกันให้ลองสัมผัสสิ่งที่อีกฝ่ายเชื่อ สุดท้ายอายาเสะกลับถูกเอเลี่ยนลักพาตัว และโอคารุนถูกผีเข้าสิง จากประสบการณ์นี้ ทั้งสองได้รับพลังพิเศษและเริ่มการเดินทางร่วมกัน เพื่อปราบเอเลี่ยนและวิญญาณร้าย ความสัมพันธ์ของพวกเขาค่อยๆแน่นแฟ้นขึ้นเมื่อทั้งคู่เรียนรู้ที่จะใช้พลังพิเศษร่วมกันในชีวิตและการต่อสู้ ปัจจุบันความสัมพันธ์ของอายาเสะกับโอคารุนพัฒนาไปมาก แม้การพบกันครั้งแรกจะเต็มไปด้วยความอลเวง แต่ทั้งคู่เริ่มประสานกันได้ดีขึ้น อายาเสะและโอคารุนเข้าใจขีดจำกัดพลังของกันและกัน และเริ่มมีทักษะในการจัดการศัตรูได้รวดเร็วขึ้น ด้วยการฝึกอย่างหนักร่วมกับเซโกะคุณยายของอายาเสะทั้งสองยังสามารถเอาชนะศัตรูตัวใหญ่ได้หลายครั้ง ซึ่งช่วยให้โอคารุนเริ่มควบคุมพลังของตัวเองได้ดีขึ้น ทำให้พร้อมรับมือกับเอเลี่ยนหรือวิญญาณที่อาจเข้ามาขวางได้ดียิ่งขึ้น ในบางตอนเราจะเห็นอายาเสะกับโอคารุนคอยตามหากันอยู่ เช่นในตอนที่ 5 ที่ทั้งสองเดินหากันตามโถงทางเดินจนแทบจะสวนกัน แสดงถึงความสนิทสนมที่ค่อยๆเพิ่มขึ้น แม้จะมาจากกลุ่มที่ต่างกันในโรงเรียน กลับชอบใช้เวลาร่วมกันพูดคุยเรื่องประสบการณ์แปลกๆที่เจอมา ความสัมพันธ์ที่น่าประทับใจนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เรื่องราวน่าสนใจและมีสีสัน ตอนนี้อายาเสะและโอคารุนมีระบบที่เข้าขากันอย่างดี ไม่เพียงแค่ทำงานร่วมกันได้ยอดเยี่ยมในสนามต่อสู้ แต่ยังเคารพและเข้าใจกันในแบบที่คนอื่นไม่สามารถทำได้ แม้จะมีแกล้งกันบ้าง แต่ทั้งคู่ก็คอยให้กำลังใจซึ่งกันและกันเสมอ ที่โรงเรียนพวกเขายังมีท่าทางเขินๆเมื่อต้องเจอกัน แต่ก็ยังเลือกที่จะเป็นเพื่อนกันต่อไป แม้จะผ่านเรื่องราวยากลำบากและการจากไปของยายเทอร์โบ ซึ่งทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นถึงการพัฒนาความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้นของทั้งสอง มิตรภาพระหว่างอายาเสะและโอคารุนโดดเด่นกว่าคู่หูโชเนนอื่นๆ เพราะพวกเขาทำตัวเหมือนเพื่อนแท้ ทั้งสองทะเลาะและหยอกล้อกันอย่างสนุกสนาน โดยเฉพาะอายาเสะที่มักจะเล่นแหย่โอคารุนอยู่บ่อยๆ แต่ท้ายที่สุดแล้ว ทั้งคู่ก็สนับสนุนและเข้าใจกันในแบบที่แท้จริง ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นจากความหลงใหลและมุมมองที่ต่างกันของพวกเขา ยิ่งทำให้มิตรภาพนี้ดูสมจริง เพื่อนแท้ไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกันทุกเรื่อง และอายาเสะกับโอคารุนก็สะท้อนสิ่งนี้ได้อย่างชัดเจน อายาเสะและโอคารุนใช้เวลาส่วนใหญ่บนจอร่วมกัน แม้บางครั้งจะต้องแยกจากกันตามเรื่องราว แต่ใน dandadan ทั้งคู่ได้รับบทบาทใกล้เคียงกัน ต่างจากอนิเมะโชเนนทั่วไปที่มักเน้นไปที่ตัวเอกคนเดียว ขณะที่เพื่อนสนิทมักเป็นแค่ตัวประกอบ dandadan กลับให้ความสำคัญกับทั้งอายาเสะและโอคารุนอย่างเท่าเทียม จนทำให้ทั้งสองกลายเป็นตัวเอกที่มีเสน่ห์เฉพาะตัว และเคมีที่เป็นธรรมชาติในการโต้ตอบกันก็ยิ่งทำให้เรื่องนี้โดดเด่น นอกจากนี้อายาเสะและโอคารุนยังมีความสามารถที่แข็งแกร่งและโดดเด่นในแบบของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นร่างวิญญาณของโอคารุน หรือพลังจิตของอายาเสะพลังของพวกเขาทรงพลังพอๆกัน แต่ก็ต่างกันมากพอที่จะเสริมกันได้อย่างลงตัว แรงจูงใจและที่มาของพลังทั้งสองคนก็แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ทำให้ dandadan ไม่ได้มองพวกเขาเป็นเพียงทีมเดียวกัน แต่ให้คุณค่าแก่ตัวตนของแต่ละคน ความแตกต่างที่ทำให้มิตรภาพระหว่างอายาเสะและโอคารุนโดดเด่นกว่าคู่หูโชเนนทั่วไป คือพวกเขาไม่ได้แข่งขันกัน พวกเขาไม่แย่งชิงตำแหน่งหรือพยายามเหนือกว่ากัน แต่เป็นสองคนที่ทำงานร่วมกันเพื่อสำรวจโลกใหม่ที่บังเอิญเจอ ต่างจากโชเนนหลายเรื่องที่มักให้ตัวเอกและเพื่อนคอยเอาชนะกัน dandadan กลับให้ความสำคัญกับการร่วมมือและมิตรภาพที่เติบโตอย่างอบอุ่น ระหว่างอายาเสะและโอคารุน นอกจากนี้ทั้งคู่ยังต้องการเพื่อนที่เข้าใจจริงๆ แม้อายาเสะจะมีเพื่อนเป็นสาวที่ชอบแฟชั่น แต่พวกเขาไม่เข้าใจความหลงใหลในเรื่องไสยศาสตร์ของเธอ หรือความสัมพันธ์แปลกๆที่เธอมีกับโอคารุน ในทางกลับกันอายาเสะและโอคารุนสามารถเป็นตัวของตัวเองได้อย่างแท้จริงเมื่ออยู่ด้วยกัน ทำให้มิตรภาพของทั้งสองสมบูรณ์และลงตัว ความสัมพันธ์ระหว่างอายาเสะกับโอคารุนอาจส่งผลต่อทิศทางใหม่ของอนิเมะโชเนน ด้วยความนิยมของ dandadan จึงมีแนวโน้มที่นักวาดหน้าใหม่จะหันมาสร้างตัวเอกสองคนที่ทำงานร่วมกัน มากกว่าจะแข่งขันหรือเอาชนะกันอย่างที่โชเนนทั่วไปมักทำ รูปแบบมิตรภาพที่ไม่ต้องพยายามเป็นฮีโร่แบบเต็มตัว อาจจะกลายเป็นแนวใหม่ในอนาคต แทนที่จะยึดติดกับเนื้อเรื่องแบบผู้ถูกเลือกหรือฮีโร่โดดเด่นเพียงคนเดียว หากกระแสนี้ดำเนินต่อไป อนิเมะแนวต่อสู้อาจเริ่มเน้นความสัมพันธ์และการทำงานเป็นทีมมากขึ้น แทนที่จะเน้นหน้าที่หรือโชคชะตาที่ต้องทำตาม ซึ่งจะทำให้แฟนๆ ได้เห็นเรื่องราวที่หลากหลายและลึกซึ้งขึ้น มิตรภาพของอายาเสะและโอคารุน จึงเป็นเหมือนตัวจุดประกายให้นักวาดรุ่นใหม่ๆ กล้าสร้างเรื่องราวที่ขับเคลื่อนด้วยความสัมพันธ์และการผจญภัยที่พัฒนาร่วมกัน โดยรวมแล้ว dandadan เป็นอนิเมะที่ยอดเยี่ยม เพราะสามารถถ่ายทอดมิตรภาพระหว่างอายาเสะและโอคารุนได้อย่างดี ทั้งคู่บังเอิญเจอกันในช่วงเวลาที่ต่างคนต่างกำลังค้นหาตัวเอง และโชคชะตาก็พาพวกเขามาร่วมผจญภัยไปด้วยกัน อายาเสะและโอคารุนไม่ได้แข่งขันกัน แต่ต่างสร้างพื้นที่ปลอดภัยที่ทั้งคู่สามารถแสดงตัวตนได้อย่างอิสระ โดยไม่ต้องกลัวถูกตัดสิน มิตรภาพนี้ทำให้แฟนๆรู้สึกเชื่อมโยงกับตัวละคร เพราะหลายคนเข้าใจดีถึงการเป็นคนนอกคอก เพราะความสนใจเฉพาะทาง มิตรภาพระหว่างอายาเสะและโอคารุน ช่วยให้ผู้ชมเห็นความสุขในการได้แบ่งปันสิ่งที่รักกับเพื่อนที่เข้าใจ ความสัมพันธ์ที่แท้จริงคือสิ่งที่ทุกคนโหยหา และมิตรภาพของพวกเขาแสดงให้เห็นว่าการผูกพันสามารถเกิดขึ้นได้ในสถานที่ที่ไม่คาดฝัน เมื่อผู้คนเปิดใจและยื่นมือให้กันด้วยความเข้าใจ เพื่อนๆคิดยังไงกับการเจาะลึกมิตรภาพลับของอายาเสะและโอคารุน พลังที่แท้จริงใน Dandadan มาร่วมพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกการผจญภัยครั้งต่อไปของเรา และถ้าอยากสนับสนุนเพิ่มเติมสามารถกด Super Thanks ให้เราได้นะครับ ขอบคุณครับ